มาเจอกันนะครับสำหรับเกม Warship Mobile 2 นะครับ อันนี้เรือที่เราใช้เป็นเรือ cruiser นะครับ ชื่อว่าหนานเฟิงนะครับ อาวุธที่เห็นก็ตามในจอเลยนะครับ มีปืนใหญ่ มี missile 2นะครับ มี turret 1นะครับ มีตอร์ปิโด1แล้วก็มีฮออัพฮอเป็นคอมมันเช่มั้งเรามาดูกัน อันดับแรกครับ ตามเพื่อนไปเลย พยายามอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ จะได้กระจายกระสุน เราจะมีโอกาสรอดมากขึ้น ไปเลยดีกว่า เราจะมาดูเทคนิคการเล่นแล้วกันนะครับวันนี้ มี flare อยู่ 8 อันนะครับ แล้วก็ฮิวเลือดได้ 3 รอบ ถ้าฮิวทัน มาดูว่าเกมนี้จะจบไปเราจะได้สกอร์เท่าไหร่
จับคู่ทรงผม
Right, right rudder.
เรามาแต่งทรงผมสวยๆกันนะ
มีเพื่อนๆเริ่มปล่อยฮอไปสำรวจพื้นที่แล้วนะครับ
ด้วยสีไหนเอ่ย มีดาวไม่พอ
เจอแล้วเรือหนึ่งลำ พยายามหันเอาข้างเรือเข้าสู้นะครับ เพราะว่าเรือเรามีตอร์ปิโด
Ready for launch. Receiving coordinates.
พยายามก่อกลุ่มกันไว้นะครับ พยายามก่อกลุ่มกันไว้นะครับ เราจะรอดมากขึ้น และเราจะยิงศัตรูได้ดีขึ้นนะครับ ลุมยิง
Missiles ready.
เราจะลุมกันยิงนะครับไอ้ยามันปล่อย flare ครับอีชิบซิบ
Right, right.
ปล่อยครับ เริ่มด้วยตอนอะไรกันละปุ๊บอุ้ยตามด้วยปืนใหญ่ครับ missile จัดไปหนักๆเอ้ย
Enemy locked in.
missile ครับ ได้สองรอบปล่อยอีกปล่อย
Prepare for launch.
เริ่มหนีครับหันหัวเรือหนี เราไม่ให้หนีครับ ตามด้วยปืนใหญ่ยอเอาเพื่อนเราเอ้ยเพื่อนเราเริ่มเปครับ ไปชนภูเขาครับ
Missile silo ready for launch. Receiving coordinates.
อยากปล่อยตอร์ปิโดแต่กลัวไปโดนเพื่อน
Cannon ready to fire.
การจับคู่เสื้อผ้า
Incoming torpedo.
เฮ้ยนี่มันไอ้นี่นี่วะเฮ้ย
Launch torpedo.
การแต่งมือ
Rocket launcher looking for target. Enemy ship is flooding.
เรียบร้อยครับจมไปหนึ่งครับ
Destroyed.
โอ้เราดูพลาดครับ เราดูพลาดเอ้ยตรงนู้นใกล้ตายเอ้ยยิงยิงยิง
Deck gun stand by.
เอ้ยล็อกล็อกล็อกยิงตัวเล็กตัวเล็ก missile missile อัดเข้าไปอัดเข้าไปอี missile missile โอ้ยไปแล้วโดนตุ้มจบ จมไปสองครับ อุ้ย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 มือลั่นมือลั่น
Enemy torpedo detected.
อยากจะยิงตอร์ปิโดแต่เพื่อนเข้ามาขวาง เอาเราโดนยิง ข้างหน้าข้างหน้ามีเปล่าเอ้ยด้านนี้เอ้ยมีอ้าวจบ ปล่อย flare ปล่อย flare
Launch detection.
เอ้ยปล่อยตอร์ปิโดครับ โดนไม่โดนอ้าวโหร้อนหมดเลย
Anti-aircraft defense.
ฮิวฮิวโอ้ย โอ้ยหันเรือหันเอาข้างเรือเขาสู้ หันเอาข้างเรือเขาสู้ ทันหรือไม่ทัน จบแล้วครับ
Gun stand by.
จมไปสามโอ้โหเมื่อกี้เกือบโดนลอยเลย หันเราด้านเรือเข้าไปสู้อีก โอ้โห นี่นี่นี่
Full alert.
ไปครับ ปล่อยตอร์ปิโดกันเลย ตอร์ปิโดเรือลำนี้แรงแรงมากนะ แต่ละนัดนี่1,400นะครับ ไปลุ้นกันว่าจะโดนกี่นัด
Prepare for battle.
เรียบร้อยสองนัดยังต่ำสองนัดยังต่ำจบ โอ้ นัดเดียว โอ้ จบครับ เอ้ย มีข้างหน้าด้วย โอ้ย พอดีเลยครับ ข้างเรือพอดี
All crew is ready for repair. Lock and load.
ต้องดูว่าเขาหัน เอ้า หันด้านนี้ กี่นัด โดน โดนไม่โดน
Away.
พยายามเอาข้างเรือเข้าไปหามันนะครับ
Armed and standing by.
เวลาโดนตอร์ปิโดจะได้หนักๆฮิวก่อน
Destroyed.
เอ้ย มันหันมาจบเลยเพื่อนยิงตอร์ปิโดไป โดนไปเรียบร้อย โอเค จบเกมไปตอนนี้เราได้ 109%นะครับ อยู่ในระดับ Legendary
อยากกินไก่ไหม
ได้ Experience ไป 201 นะครับ ได้เงินไป 141,000 นิด ๆ นะครับ จมเรือไปทั้งหมด 3 ลำ ร่วมมือไป 2 ทำให้เรือไฟไหม้ไป 1 เสียเลือดไป 1 แล้วก็ surprise attack ไป 1 นะครับ โอทีมเราไม่มีใครตายเลย นี่สุดยอด ผลประกอบการโดยรวมนะครับ เราได้อันดับหนึ่งนะครับ
อันนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหมนี่ขอลูก
โอเค ก็ลองทดสอบการ cast เกมประมาณนี้นะครับ
โคเซ็ตแล้วก็โรยด้วย glitter